สวัสดีค่ะ มาพบกับนิวและบ้านสบู่ช่อผกาทำสบู่ง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำสบู่เหลวล้างมือกันค่ะ ซึ่งสูตรในวันนี้นะคะทำสบู่เหลวล้างมือได้ถึง สามกิโลกันเลยทีเดียวนะคะ เราสามารถนำไปบรรจุใส่ขวดปั๊มนะคะ เอาไว้ล้างมือที่บ้านก็ได้นะคะ หรือว่าจะนำไปบรรจุใส่หลอดบีบเล็กๆนะคะ เอาไว้พกไปข้างนอกบ้านก็ได้ค่ะพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะว่าในชุดทำสบู่เหลวล้างมือ สามกิโลเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างค่ะ ชุดนี้นะคะจะทำสบู่เหลวล้างมือได้ถึง สามกิโลเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบภายในชุดนี้นะคะว่าเขาให้อะไรมาเท่าไหร่บ้างนะคะ นี่เลยนะคะ สารตัวแรกนะคะ ก็คือตัว Emal ad ยี่สิบห้า นะคะ ตัวเนี้ยจะเป็นสารลดแรงตึงผิวนะคะทำให้เกิดฟองนะคะช่วยเป็นตัวชำระล้างทำความสะอาดสิ่งสกปรก รวมไปถึงคราบน้ำมันนะคะ ตัวนี้นะคะ หรือบางคนก็จะเรียกว่าหัวเชื้อนะคะจำนวน หนึ่งกิโลนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือเกลือนะคะ หรือว่าผงข้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้สบู่เหลวล้างมือของเราเนี่ยมีความข้นหนืดนะคะจำนวน หนึ่งร้อย กรัมค่ะน้ำหอมนะคะ สิบ ซีซี ค่ะ หรือว่าประมาณ สิบ กรัมนะคะ สารกันเสียนะคะ สิบ ซีซี ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือสีนั่นเองค่ะ ในเซตเนี่ยนะคะ เขาก็จะให้ใบวิธีทำแบบละเอียดมาให้เราด้วยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะทำตามวิธีทำนี้เลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เตรียมหม้อใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม้พายกวนกันเลยค่ะข้อแรกนะคะ เราก็จะเตรียมน้ำสะอาด สองกิโลนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ข้อที่สองนะคะ นำ Emal ad ยี่สิบห้า นะคะ เกลือนะคะ ลงไปในน้ำสะอาดนะคะ เราก็จะมาแกะสารตัวนี้กันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมานำตัว Emal ad ยี่สิบห้า นะคะ ใส่ลงไปในน้ำสะอาดนี้เลยนะคะ นี่เลย รูดไปให้หมดเลยนะคะ คนคนคนนิดหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะก็นำเกลือนะคะ หรือว่าผงข้นนะคะ เทลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย ตัวนี้ก็จะช่วยเป็นตัวที่ทำให้ น้ำยา ล้างมือของเราเนี่ยนะคะข้นหนืด แล้วก็คนคนคนค่ะ นำมาผสมกันแบบนี้นะคะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ จนเข้ากันค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงทำตามขั้นตอนที่เราสอนไปนะคะ จะมีฟองนะคะ ฟองนี้ก็เกิดจากตัว เอ ดี ยี่สิบห้า นะคะ นี่นะคะ เกลือจะยังไม่ละลายนะคะ เทคนิคก็คือเราอาจจะผสมกันเนี่ยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนค่ะ หรือว่ารอจน ให้มันเข้ากันนะคะ รอจนแบบไม่เห็นเม็ดเกลือนะคะ อาจจะทิ้งไว้คืนนึงนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาพักไว้ก่อนนะคะ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ระหว่างครึ่งชั่วโมงนี้นะคะ นิวก็ได้แวะเดินมากวนกวนกวนบ้างนะคะ เดินไปเดินมาเดินผ่านแล้วก็จะแวะมาคนคนคนมันเนาะ แล้วตอนนี้นะคะ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง สารทุกอย่างนะคะ ก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะมาเติมน้ำหอมกันเลยนะคะ แล้วก็คนไปด้วยนะคะ แบบนี้ คนคนคนให้น้ำหอมเข้ากันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาใส่สารกันเสียกันค่ะ คนไปด้วยเลยนะคะ แบบนี้ คนให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆนะคะก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ สูตรนะคะ นิวก็ได้ให้ไว้นะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะก็สามารถทำตามกันได้เลย หรือว่าใครนะคะอยากอุดหนุนร้านบ้านสบู่ช่อผกานะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดได้เลยนะคะ เดี๋ยวนิวจะทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้ตรงมุมหน้าจอนะคะ แอด PAKAsoap ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามนะคะ ยังไม่จบคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะยังมีสีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนใส่สีนะคะ ในเซตนะคะเป็นสีเขียว นี่นะคะเราก็จะเอาสีนะคะ มาผสมน้ำนิดหน่อยค่ะ แบบนี้นะคะ ตัดปลายถุงนะคะ แล้วก็ จุ่มลงไปในน้ำนะคะ ให้สีออกมา สีมันจะเข้มมากนะคะ แกว่งแกว่งแกว่งแบบนี้นะคะ ให้สีกระจายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเติมไปนิดนึงก่อนนะคะ เพราะว่ามันเข้มมาก แล้วก็คนค่ะ เห็นไหมคะ อ่า เพื่อนๆจะเห็นนะคะ ฟองนะคะที่เกิดขึ้นเนาะก็ไม่ต้องตกใจค่ะ ฟองนี้มันก็จะเกิดเป็นธรรมดานะคะ เพราะว่า สบู่เหลวล้างมือเนาะเขาก็จะมีฟองเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ เมื่อเราทำเสร็จอะค่ะ เราจะต้องเอาพักทิ้งไว้เนาะ ให้ฟองมันหายตัวไปนะคะ ให้ฟองมันยุบตัวลงเนาะ นี่เห็นไหมคะ ใครชอบเขียวเข้มเขียวอ่อนแค่ไหนก็สามารถเติมเข้าไปได้นะคะ ถ้าใครชอบอ่อนๆก็ พอแล้วนะคะ หรือถ้าใครชอบเขียวเข้มก็เติมลงไปได้อีก เนาะ กำลังสวยนะคะ ขอเติมอีกนิดนึง โอเค คนให้สีเข้ากันเลยนะคะ ตั้งทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ ฟองอากาศก็จะหายไปนะคะ ได้สบู่เหลวเนื้อเนียนใสแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สบู่เหลวล้างมือ สามกิโลค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำสบู่เหลวล้างมือด้วยตนเองที่บ้านได้แล้วนะคะสำหรับสารเคมีต่างๆนะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อได้ที่ร้านเคมีภัณฑ์ได้ทุกที่เลยนะคะ หรือเอาง่ายๆนะคะ สามารถอุดหนุนบ้านสบู่ช่อผกาก็ได้ค่ะ เพราะว่าร้านเรานะคะ มีสารทุกตัวเลยค่ะ หรือว่าจะซื้อเป็นชุดแบบนี้นะคะ ไปทำก็ได้นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากให้นิวและบ้านสบู่ช่อผกานะคะทำคลิปอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย